สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นผักที่สุจะเตรียมปลูกจ้า มีไอ้หัวหอมใหญ่จ้า แล้วนี่ก็จะเป็นหัวของต้นหอมจ้า ต้นหอมกินใบจ้า เนี่ยจ้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ และนี่ก็จะเป็นมันฝรั่งสีม่วงจ้า เห็นบ่จ้าเนี่ยตุ่มใบตุ่มใบต้นเพิ่นกำลังจะออกมาเตรียมปลูกได้เลยจ้า และนี่ก็จะเป็นกิ่งใบโหระพาจ้า ที่เพื่อนคนบราซิลเพิ่นแบ่งมาให้ปักชำลองเบิ่งจ้า กิ่งใบโหระพาจ้าเพื่อนๆ และนี่ก็จะเป็นไอ้กิ่งต้นผักบุ้งจ้า ที่สุเอาไปเฮ็ดกับข้าวที่เหลือสุจะลองเอามาปักชำลองเบิ่งจ้า กิ่งต้นผักบุ้งจ้า บ่ลองก็บ่รู้เนาะจ้าเพื่อนๆลองเฮ็ดเบิ่ง และนี่ก็จะเป็นต้นกล้าผักสลัดที่สุเตรียมไว้จะมาปลูกจ้า หัวหอมที่สิปลูกเฮาหัดเฮาอั่นตัดปลายหัวหอมออกก่อนจ้า เพื่อที่อั่นสิช่วยให้เพิ่นงอกเร็วขึ้นจ้า ตัดออกแบบนี้เลย นี่จ้ะจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ตัดออกปลายออกนิดเดียวจ้ะ บ่หลาย นี่ล่ะจ้ะเฮ็ดแบบนี้ เตรียมแปลงผัก ขุดหลุมเรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำซาวข้าวกับน้ำผสมกันไปหดในหลุมจ้า กะประมาณเอาจ้ะ ระหว่างหลุมก็กะประมาณเอา บ่ได้จำกัดว่าต้องจักเซนจักเซนจ้ะ พอ รด รดเรียบร้อยแล้วก็เอาต้นกล้าลงไปปลูกเลยจ้า นี่จะปลูกง่ายๆ กะประมาณเอา การวิธีการสิเอาต้นกล้าลงไปปลูกนะจ้า ให้เราให้เราเอามือประคองตรงนี้จ้ะแบบนี้เด้อ ประคองแล้วก็คว่ำลงไปก่อน ถ้าเราบ่ประคองเดี๋ยวต้นเพิ่นสิหัก กันต้นหักต้นช้ำจ้า เนี่ยจะเฮ็ดแบบนี้ ค่อยค่อยเอาลงไป วิธีเอาต้นกล้าออกจากกระถางปลูกจ้า เนี่ยจะเฮ็ดแบบนี้เด้อ เอามือประคองระหว่างต้นก่อน ระหว่างมือเรา นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จ้า แล้วก็เอาต้นกล้าไว้ตรงกลาง จะแบบนี้เด้อ